สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เวิงจะพาไป statue นะคะทุกคนเทพีเสรีภาพนะคะเราจะไปดูเทพีเสรีภาพด้วยกันนะคะที่อเมริกานะคะเราจะขึ้นเรือนะคะทุกคนนั่นก็คือเรือนะคะนู่นเทพีเสรีภาพอยู่ไกลมากๆเลยนะคะเขาจะอยู่ในเกาะเล็กๆนะคะทุกคนซึ่งห่างจากนิวยอร์กนะคะไกลอยู่ เราจะนั่งเรือนะคะนี่ค่ะเราจะนั่งเรือ Public นะคะเราก็จะนั่งเรือประมาณ 20 นาทีนะคะทุกคนไม่นานนะคะ ปกติเวิร์กอ่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในเรือนะคะ วิวสวยมาก ทุกคนอยากให้ทุกคนมาเห็นนะคะ ปกติเวิร์กจะเมาเรือนะคะ เวิร์กจะเป็นคนที่เมารถเมาเรืออะไรเงี้ย เวลาเวิร์กแบบนั่งเรือนั่งรถนะคะ แต่วันนี้นะคะเวิร์กไม่เมานะ เพราะว่าตื่นเต้นนะคะทุกคนเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบนี่อันนี้เรามาถึงแล้วนะคะทุกคน นี้เราอยู่ในเรือ แล้วเรากำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปข้างในเกาะนะคะ ทุกคนเขาอยู่ในเกาะ ตัว statue เนี่ยค่ะเขาจะออกเป็นสีเขียวอะทุกคนดูสิเขาเรืองแสงได้ด้วย <laughs> เราคิดไปเองหรือเปล่า เราไม่ได้คิดไปเองนะคะ ทุกคนมันเราจะดูมันเขาจะออกแบบเป็นออกสีเขียวๆอะค่ะตัวเขานะคะ อันนี้ก็คือเราเข้ามาข้างในในเกาะแล้วนะคะ ทุกคนในเกาะก็จะมี museum นะคะ ทุกคนมีเราสามารถเดินนะคะ เดินล้อมรอบเดินเดินเดินวนนะคะรอบๆ แล้วก็ถ้าเราอยากจะถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีนะมีเจ้าหน้าที่นะคะเราต้องจ่ายเงินนะคะให้เขาถ่ายรูปให้เรานะคะเวิร์งให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้นะคะ เพราะว่าแฟนเขาถ่ายรูปไม่เป็นนะคะเวลาเราไปไหนเราก็จะแบบทะเลาะกันประจำนะคะทุกคนแล้ว